โครงการพัฒนาศักยภาพกระบวนการผลิตสินค้าเกษตร กิจกรรมส่งเสริมการปลูกพืชหลากหลายฤดูนาปรัง สถานการณ์การผลิตข้าวของประเทศไทยมีปริมาณผลผลิตเกินความต้องการ ชี้ให้เห็นถึงความไม่สมดุลของอุปสงค์และอุปทาน ดังนั้น คณะกรรมการนโยบายบริหารและจัดการข้าว จึงได้กำหนดแผนการผลิตและการตลาดข้าวครบวงจร โดยการลดปริมาณข้าวออกสู่ตลาดในรอบการผลิตฤดูนาปรัง สอดคล้องกับยุทธศาสตร์สินค้าข้าวแห่งชาติ เพื่อปฏิรูปภาคการเกษตรตามหลักคิด ตลาดนำการผลิต เพื่อให้สามารถบริหารจัดการผลผลิตให้มีความสอดคล้องกับความต้องการของตลาด อีกทั้งเพื่อการบริหารจัดการสินค้าข้าว ให้มีประสิทธิภาพในการแข่งขันตลาดโลกได้ สำนักงานเกษตรอำเภอสามเงา จึงได้ลงพื้นที่เพื่อประชาสัมพันธ์เชิญชวนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรัง เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการปลูกพืชหลากหลายฤดูนาปรัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชอื่นทดแทนข้าวในฤดูนาปรัง เช่น ถั่วเขียว ถั่วเหลือง พริก แตงโม ข้าวโพดหวาน และอื่นๆ ที่มีอายุการเก็บเกี่ยวไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ซึ่งสำนักงานเกษตรอำเภอสามเงา ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกร ด้วยการจัดระบบการผลิตพืชในพื้นที่นาข้าว มีเป้าหมายในการลดพื้นที่การเพาะปลูกข้าวฤดูนาปรัง ด้วยการจัดกิจกรรมทางเลือกพืชที่เหมาะสมทดแทน โดยเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจะต้องเป็นเกษตรกรที่มีประวัติการทำนาปรัง หรือเคยเข้าร่วมโครงการส่งเสริมการปลูกพืชหลากหลายฤดูนาปรัง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อำเภอสามเงา มีผู้ปลูกข้าวนาปรังสนใจเข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้น สามร้อย ราย แบ่งเป็น ผู้ปลูกถั่วเขียว หนึ่งร้อยสิบสี่ ราย มีพื้นที่ สองร้อยแปดสิบห้า ไร่ ผู้ปลูกพืชผัก หกสิบ ราย มีพื้นที่ หกสิบสาม ไร่ และผู้ปลูกข้าวโพด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ราย มีพื้นที่ หกร้อยสามสิบ ไร่ เกษตรกรจะได้เรียนรู้การบริหารจัดการการผลิตพืชทั้งระบบ ตั้งแต่การผลิตไปจนถึงการเชื่อมโยงการผลิตกับการตลาด นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนปัจจัยการเรียนรู้ในการจัดทำแปลงเรียนรู้
ปัญหาขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้งนะคะ แล้วก็น้ำต้องใช้น้ำเยอะในการทำนาแต่ละครั้งนะคะ ต้นทุนก็เลยต้องสูงตามกิจกรรมที่เราทำนะคะ จึงหันมาเข้าร่วมโครงการปลูกพืชหลากหลายในฤดูนาปัง เป็นการปลูกพืชหมุนเวียนเพื่อได้พักดินส่วนหนึ่งนะคะ เป็นการบำรุงดินด้วย แล้วก็ลดการแพร่ระบาดของศัตรูพืชต่างๆ หลังจากที่ได้เข้าร่วมโครงการนะคะ ก็ลดต้นทุนการผลิตได้ คือผลผลิตราคาข้าวโพด ที่ผ่านมาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะทำให้เรามีรายได้เพิ่ม จึงขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรนะคะที่เคยที่ทำนาปังกันอยู่นะคะ หลังจากที่เราทำนาปีแล้ว ฤดูต่อไปขอเชิญชวนเข้าร่วมโครงการปลูกพืชหลากหลาย
โครงการพัฒนาศักยภาพกระบวนการผลิตสินค้าเกษตร กิจกรรมส่งเสริมการปลูกพืชหลากหลายฤดูนาปรัง สนับสนุนให้เกษตรกรเรียนรู้และเกิดการรวมกลุ่ม ซึ่งส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น สามารถประกอบอาชีพทางการเกษตรได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน